นี่ค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรา
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นุกมาชวนทำชานะคะ เพิ่มวิตามินซีนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวหนังนะคะทำให้เหี่ยวน้อย รวมถึงลดน้ำหนัก เติมวิตามินซีให้ร่างกายนะคะทำให้ไม่เป็นหวัดนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ก่อนค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็เก็บกุหลาบนะคะพวกนี้นะคะไปนะคะในส่วนของไปทำชากันนะคะ เป็นชากุหลาบเราพยายามตัดนะตัดกิ่งนะคะ เพื่อให้มันออกใหม่นะ ชากุหลาบนะคะ เดี๋ยวเราไป จัดการกันนะคะ พอเราได้อย่างนี้นะคะ เราแกะแน่ ที่ออกเลยนะคะ แล้วก็ล้างน้ำนะคะ เอาไปตากแห้งนะคะ ไว้นะคะสำหรับทำชากันนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณมากๆเลยนะคะ เป็นการเติมวิตามินซีให้กับร่างกายนะคะทำให้เราเป็นหวัดได้ ยากนะคะ รวมถึงนะคะทำให้หน้าใสนะคะ วิธีการกินนะคะ เราสามารถกินก่อนนอนก็ได้นะคะ หรือว่าดื่มระหว่างวันก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตากกันนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราจะเทน้ำร้อนกันนะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูใบชากุหลาบกันเนาะ น้ำร้อนค่ะ นี่นะคะ ใบชากุหลาบนะคะ มันจะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะแช่ นะคะ ใช้ประมาณห้ากลีบนะคะ แช่ไว้นะคะ ประมาณสิบนาทีนะคะ พอน้ำอุ่นสักครู่นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ คว้านเปลือกมะนาวนะคะใส่ลงไปค่ะ นิดเดียวพอเพื่อเอากรดมาลิกนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟเบอร์ตรงนี้นะคะ ให้กินก่อนนอนหรือระหว่างวัน ถ้ากินลักษณะอย่างนี้กินระหว่างวันด้วยนะคะ จะทำให้เราอยากอาหารน้อยลงนะคะ เป็นแบบวิธีทำชากุหลาบแบบง่ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประโยชน์ของชากุหลาบกันค่ะ
ทีนี้เรามาดูสรรพคุณของชากุหลาบกันนะคะ ชากุหลาบจัดเป็นชาดอกไม้อีกหนึ่งตัวนะคะ กุหลาบจัดว่ามีวิตามินซีและสารแอนตี้ออกซิแดนต์ในปริมาณสูงค่ะ การดื่มชากุหลาบเป็นประจำนะคะ จึงช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายนั่นเองค่ะทำให้ร่างกายของเรานะคะ ช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระที่เกิดกับร่างกายได้เองนะคะ ซึ่งนะคะชากุหลาบมีสรรพคุณเด่นๆ คือหนึ่งนะคะบรรเทาอาการหวัดค่ะ การดื่มชากุหลาบอุ่นๆ ช่วยบรรเทาอาการหายใจลำบาก หายใจติดขัดช่วงเป็นหวัดได้ดีค่ะ เพราะการดื่มชาจะช่วยละลายเสมหะในลำคอค่ะทำให้หายใจสะดวกขึ้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ชากุหลาบนะคะมีคุณสมบัตินะคะ ช่วยระบบย่อยอาหารได้ดีขึ้นนะคะ บรรเทาอาการท้องผูกนั่นเองค่ะ ซึ่งกุหลาบนะคะมีคุณสมบัติช่วยต้านแบคทีเรียในทางเดินอาหารและลำไส้ค่ะ อีกยังช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ค่ะ จึงมีส่วนช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ท้องอืดได้ดีนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะการจะบรรเทาอาการท้องอืดได้ดีต้องทานอย่างน้อยๆสองแก้วขึ้นไปนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ช่วยลดความดันจากความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะ ค่ะข้อต่อไปนะคะ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะ และเติมวิตามินซีให้กับร่างกายนะคะ เนื่องดอกเนื่องจากดอกกุหลาบนะคะ มีวิตามินซีสูงค่ะ จึงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ และวิตามินซีในชากุหลาบนั้น เป็นตัวช่วยกระตุ้นการผลิตเม็ดเลือดขาวนะคะ และสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะคะทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงนั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะ วิตามินซีที่อยู่ในชากุหลาบนี้นะคะ จะช่วยผิวเราใสอย่างเป็นธรรมชาติและแก่ช้า เนื่องจากไปกระตุ้นนะคะ ให้คอลลาเจนสร้างนั่นเองค่ะ
ค่ะหลังจากไปดูประโยชน์แล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ โดยที่เฉพาะคนที่ปลูกกุหลาบที่บ้านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ